นี่คือภาพที่ผมนั่งวาดเพื่อให้เขาเอาไปเป็น โปรเจคเตอร์นะครับ นี่ เห็นชัดไหม ประมาณว่า ทางธุรการบอกอาจารย์วาดรูปให้หน่อยวาดรูปให้หน่อย ผมมาก็มานั่งวาดเลยเนี่ยแบบนี้ นะครับเพื่อเป็นสคส ผมไม่เจอผมเลยมาเก็บไว้นะครับ นี่ตัวอย่างนี่ตัวอย่างสคส ประมาณว่าส่งไปให้ผู้ปกครองแล้วเด็กครับ แต่ก่อนผมจะวาดภาพแบบฝุ่นนะครับแบบ เอากระดาษ วาดมาแล้วก็วาดไม่ได้ขายนะครับวาดให้ คนที่ชอบนะครับ จนมีตอนนั้นมีพี่เขยผมเห็นผมวาดแกก็มาฝึกวาดกับผม นะครับ คือผมตอนเรียนมัธยมเนี่ยผมจะชอบสายศิลป์ นะครับ แล้วจะวาด ทุกคนก็ เห็นผมวาดเป็นว่าอะไรเนี่ยจนผมได้มาขึ้นเป็น ตอนเขารวบรวมเป็นม.4 จากสายศิลป์มาให้ผมอยู่สายวิทย์ มาให้เป็นม.1 เขาเรียกว่าม.4 ม.4/1 ก็คือเป็นห้องเอก ของโรงเรียนนะครับต้องม.6/1 คือหัวกะทิเลย ดันให้ผมไปอยู่ห้องหัวกะทิ อะไรฮะ จากสายศิลป์มาอยู่มาเรียนอะไรครับ ฟิสิกส์เคมีชีวะ เลขฟิสิกส์เคมีชีวะคิดดูเลยกันผมมาเรียนฟิสิกส์ เรียนเคมีเรียนชีวะโอ้โห ใครที่จบศิลป์มาเนี่ยโหนะ ฟิสิกส์เคมีชีวะครับผมเนี่ย นะครับ แต่ผมเน้นกิจกรรม <laughs> เป็นไงบ้างสวยไหมสวยไหม สวยไหม <laughs> ตั้งแต่ปี45 4 5 4 44 45นะ สมัยก่อน เทคโนโลยี มันไม่สวยผมจะโดนให้ ทางโรงเรียนจะให้ผมเป็นคนเขียนให้วาดรูปให้ นะครับ แล้วก็เขียนโปสเตอร์ให้ ในงานต่างๆผมนี่แหละเป็นคนเขียนโปสเตอร์ <laughs> ขนาดมี คือฝ่ายโสดเขาก็จะเขียน นะครับ มันเยอะผมก็ช่วยนะฮะนี่คือผมนะ เป็นไงบ้างครับ เห็นแล้วเป็นไงบ้างนะครับ นะฮะ คุณชอบบอกว่ามีงานสวิตเซอร์แลนด์ ถวายค่ะพรุ่งนี้มีที่บ้านทำบุญค่ะทำบุญบ้านค่ะชื่อคุณเต่าและคุณยุพินทำบุญขึ้นบ้านใหม่จากสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ ชื่อที่ ปลูกบ้านใกล้ลุงอ๋อคนที่ปลูกบ้านใกล้ลุงใช่ไหม โอ้โหขอบคุณมากครับเราได้อย่างน้อยต่อไปนะ เวลาเราไปองค์ปู่เราจะได้รู้นะ คือมิติในการไปองค์ปู่ต่อไปเนี่ย มันจะมีความรู้สึก ที่มันพิเศษขึ้นไปเรื่อยๆนะก็คือไปเยี่ยมบ้าน ผู้หลักผู้ใหญ่ใจดี เนี่ยเห็นไหม มันจะมีความรู้สึก อบอุ่นใจเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นนะ ผู้ใหญ่ใจดีที่ไปซื้อบ้านแถวนั้นนะไปซื้อที่ดินนะครับก็จะ ท่านคงจะสร้างความเจริญให้พื้นที่ครบเขาเรียกว่า สนับสนุนแล้วก็ ช่วยให้ลานองค์ปู่ก็มีชีวิตชีวาเพิ่มมากขึ้นนะครับ คุณเคเคครับผมสวัสดีครับอาจารย์คุณเชเลียคุณชับครับผมนะครับ คุณเชเรบุ๊คครับสวัสดีครับคุณมณีกรสวัสดีครับคุณสโนคุณลักครับนะฮะ คุณเดวิดริมครับคุณปรีไอคุณฟ้าริยานะครับ คุณกฤษณะโกหกไม่มีเงินให้คุณพอลลี่หรอกช่างตั้ม อย่างจริงโกหกเป็นกำลังใจให้ช่างตั้มอ๋อแสดงว่าไปเห็นด้วยกันนะไปเห็นด้วยกันนะผมก็ไปดูช่วงนั้นพอดีก็แปลกดีนะ คิดได้ยังไงว่า คือพูดไปบางที คำพูดก็เป็นนายนะ ถ้าเป็นคนจริงเขาไม่พูด เลื่อยเปื่อยนะครับเหมือนพูดเลื่อยเปื่อยเหมือนการดูถูกนั่นแหละครับนะดูถูกอีกฝ่ายนะ คุณเจมี่ครับสิครับผมนะครับ คุณครีมนะครับผมนะ จับมือกันไว้แล้วไปด้วยกันเป็นกำลังใจทุกช่องฝั่งเรานี่นะครับตอนนี้ผมว่าใช้เพลงนะทุกช่องนะอยากให้เอาเพลงมาร์ทเนี่ยไปเปิดนะครับเพราะว่าฟังไปแล้วเนี่ย มันซึ้งใจเนี่ยมันจะ ลดทิฏฐิคนลงอ่ะ พอเราฟังเพลงนี้มันจะทำให้จิตใจลดทิฏฐิ ของใครของมันลงครับมันก็จะมาอยู่ตรงกลางอ่ะยกจิตขึ้น นะแล้วก็ไปอยู่พร้อมกันไปนะฮะ เพลงมาร์ท แสดงว่าพี่สุรน้ำตั้งใจให้เพลงนี้เป็นเพลง สร้างความรักสามัคคีกันอีกครั้งหนึ่ง ลดทิฐิอาจจะนอยอย่างนั้นอย่างนี้เพราะว่ามันมีเพลงคำว่านอยด้วยนะ ทำให้นอยไปบ้างนะครับ ทุกคนก็มารักกันเหมือนเดิมนะให้อภัยกันนะครับจับมือกันไว้แล้วไปด้วยกันอย่างที่ทราบเนาะเนี่ยเหมือนพี่ปุ้ยเนี่ยทำมือ เหมือนคนจับมือกันใช่ไหมนะครับค่อยๆคิดค่อยๆทำค่อยๆแก้ไขปัญหากันค่ะถูกต้องครับคุณรักครับ คือเราคงไม่ทิ้งเวลาที่เรารู้จักกันมาขนาดนี้หรอกครับนะ ชื่ออิตาลีชื่อว่าแม่ ซูซานน่าจากอิตาลีค่ะขอบคุณมากครับคุณช็อปนะครับ เราช่วยจำนะครับว่าคุณช็อป ที่มี account ว่าช็อป Oppo นะครับชื่อท่าน ก็คือคุณแม่ซูซานน่านะครับจากอิตาลีเนาะผมก็จะช่วยจำ <laughs> ไม่รู้ความ จำจะจำดีหรือเปล่าเนาะนะครับ คุณแม่ซูซานน่านะครับขอบคุณมากครับ คุณสุพลคุณเอื้อมพรครับ นึกว่าอาจารย์ย้ายข้างแล้ว <laughs> ผมเล่นก่อนเลยนะผมเล่นก่อนเลยนะบอกว่า เรียกว่าอะไรนะ จุดยืนจุดยืน <laughs> จุดยืนอะไรนะที่เขียนว่า ความรู้สึกไม่เหมือนเดิม <laughs> ผมเล่นก่อนเลยนะผมเล่นก่อนเลยนะ คุณสโนครับคุณสมหมายครับผมนะ คุณแม่สุสานนาบอกว่าแม่สุสานนาเป็น FC พลังเงียบขอบคุณมากครับนะแม่สุสานนาเนาะคุณน้ำพรครับคุณใสๆนะฮะ คุณพรทิพย์ครับวันนี้ FC รำถวายองค์ปู่92คนพร้อมเลี้ยงเตี๋ยวสมพรปาก100ถ้วยโอ้นะ น่าอยากไปกินก๋วยเตี๋ยวจังเลยอ่ะ นะเดี๋ยวรอโอกาสเนาะนะครับเดี๋ยวหา เดี๋ยวให้มันให้ช่องปังๆก่อนนะครับเก็บเงินเก็บทองนะเก็บเงินเก็บทองก่อนไป ธันวานะเก็บเงินเก็บทองเพราะมันต้องมีค่าใช้จ่ายต่างๆมากมายนะครับ ยังไงก็ไปครับ ผม ไม่มีอะไร นอกจาก มีทุกท่านมีลุงป้านะครับ เรื่องแบบนี้ไม่ระคายผิวหรอกนะเรื่องแบบนี้ไม่ระคายผิวผม ยิ่งเรารู้ความเป็นลุงมากเท่าไหร่นะครับเราจะได้ให้อภัยลุงมากเท่านั้น นะครับ ในความหมายของคือลุงอยากปรับ เขาก็จะปรับของเขาเองนะครับแต่ว่าบางครั้งก็มันเป็นวิสัยของคนทั่วไปอย่างที่เราว่านะ มีเจ็บมีเลือดมีเนื้อมีความรู้สึกนะครับ ดังนั้นถ้าเรายิ่งรู้นิสัยลุงมากเท่าไหร่เราจะให้อภัยลุงมากเท่านั้น เหมือนป้ารู้นิสัยลุงนั่นแหละครับ ป้ารู้นิสัยลุงเพราะป้ารู้นิสัยลุงมากว่าป้าอาจจะมีอารมณ์บ้างอะไรบ้างแต่ป้าเห็นไหมครับ ป้ายิ่งรู้เยอะป้ายิ่งให้อภัยได้เยอะ ลุงไม่มีอะไรหรอก ก็ไปอย่างนั้นแหละลุงเนี่ยแป๊บเดียวก็เป็นคนดีเหมือนเดิม <laughs> ก็มาตามง้อเหมือนเดิม <laughs> เห็นไหมการรู้ใจกันเขาเรียกว่ารู้เขารู้เรา นะครับอันนี้จะช่วยได้นะครับ เห็นไหมทุกครั้งที่ลุงไลฟ์สด อ่ะผมถามทุกท่านนะฮะ เวลาท่านนั่งฟังลุงไลฟ์สด ในความคิดของท่าน ท่านคิดอะไร <laughs> เอาลองตอบดู เวลาดูลุงไลฟ์สดแล้วท่านก็ตามดูอยู่แหละ แต่ท่านห่วงเรื่องอะไรครับ <laughs> ถ้าท่านตอบได้เป็นไปตามนั้นแสดงว่าท่านรู้จักลุงดี ท่านรู้จักลุงดีนะครับนะฮะลองดูนะลองดูนะลองตอบไว้นะผมจะไปอ่านเนาะ ผิดก็ให้อภัยโกรธกันก็ขอโทษนั่นแหละครับ คนรักเนาะเดี๋ยวทุกอย่างก็โอเคนะครับทุกอย่างโอเคนะคุณแทนทินครับ คุณ ศรีสยามครับสวัสดีครับผมนะครับคุณ กันทัพพรนะครับผมนะครับสวัสดีครับ นะคุณแม่สุสันนาบอกว่า ไทยบ้านนอกจะรู้จักแม่สุสันนาเพราะว่าปีที่แล้วที่ให้รางวัลทุกคนที่อยู่ในโคกหนองนาทุกคนที่ช่วยลุงทำงานค่ะและช่วยตลอดไปโอ้สาธุแม่สุสันนาครับ นะครับ ก็ขอบคุณดีใจแทนทุกท่านเนาะที่มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับใจอิตาลีด้วยเนาะนี่คือความรักนะ เป็นความเมตตานะขอบคุณแทนทุกท่านด้วยเนาะขอบคุณลุงป้าครับที่มี ผู้ใหญ่ใจดีทั้งหลายที่ เข้าถึงความจริงที่ว่า คุณธรรมนะครับแล้วก็ใจบุญสุนเขาเรียกว่านะสายบุญสายบุญนะฮะสายบุญแล้วก็ใจบุญ นะครับแล้วก็จะมารวมท่านเหล่านี้นะที่ว่าเขาเรียกว่าศีลเสมอกันนั่นแหละครับคุณแม่สุสานาครับเหมือนคนมีศีลเสมอกันมีจาคะเสมอกันมีปัญญาเสมอกันมีศรัทธาเสมอกันเนี่ยมันรวมกันอยู่ที่ลุงป้า นะครับ โอ้ดีใจด้วยนะทุกท่านเนาะ ขอบคุณแม่สุธนามากนะครับนะฮะ ปีหน้าไม่ใช่ปีหน้าธันวาคมนะขอ ถ้าคุณแม่ลงมาได้ก็ดีนะ <laughs> นะคงจะได้เจอกันนะฮะ ขอให้คุณแม่สุรนาและทุกท่าน เรียกว่า พลังบุญขอให้สุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงตลอดไปเด้อนะครับผมนะคุณสดใสคุณยายครับสวัสดีครับผมนะครับ นะครับ เพลงมัด คุณสุรน้ำมีรูปประกอบ FC ที่ลานปู่ ถ่ายร่วมกันน่ารักมาก <laughs> นั่นแหละผมพยายามไปเพ่งหาผม ตอนถ่ายผมไปอยู่ไหนเนี่ย ผมไปไล่ดูข้างแถวหลังเนี่ย มีทั้ง พี่โซดา มีทั้ง พี่อะไรนะผมลืมชื่อละ แล้วก็มีพี่แสงด้วยพี่แสงด้วย นะพี่แสงด้วยข้างหลังนะครับ พี่อะไรนะอีกท่านหนึ่งนะลืมละเป็น YouTube พวกเราเหมือนกันนะครับ หมายว่าแถวหลังเห็นจะดูผู้ชายก่อนว่ามีใครบ้างนะไปเจอพี่โสดาน้ำไปเจอพี่แสง แล้วก็คือมัน ละลานตามากหลายคน นะครับเหมือนจะมีพี่ มีแอดอิสระด้วยข้างหลังนะครับ นะฮะ มีรูปหลายคนเลยนะ ส่วนผู้หญิงจะเยอะมากตอนนั้นไม่รู้ผมเดินไปไหนนะ <laughs> ไม่ได้ถ่ายรูปด้วย คุณ ชุด คุณสุตาพรนะฮะชุตพรนะฮะ คุณออนอนงครับผมสิครับ แม่สุนนาบอกว่าช่วยกาแฟแล้วก็ซื้อครีม3 ปี 30,000 บาทแล้วค่ะ เพื่อนลุงจะมีเงินไปช่วยกันดีโอ้นะ สาธุสาธุนะครับผู้ใหญ่ใจดีเนาะนะครับ สุดยอดสุดยอดนะครับนะฮะนี่คือเมตตาล้วนๆเนาะนะครับ คุณกอบการครับสิครับนะครับ ชัดค่าสวยงามมากวาดรูปอ๋อถึงเพิ่งถึงตรงนี้นะ ขอบคุณมากครับนะ ฝีมืออาจารย์อ๋อเนี่ยเพิ่งถึงนะเพิ่งถึงที่ท่านได้ตอบนะฮะเป็นกำลังใจให้อาจารย์ช่างใหญ่พูดอะไรอาจารย์ก็ไม่ต้อง ไม่โกรธสู้ๆครับอ๋อขอบคุณมากครับนะฮะ นะ สวยมากฝีมือใช้ได้เลยอาจารย์ นะฮะ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะฮะพอดีไปเจอตอนเก็บข้าวเก็บของเนี่ยไปเจอ ที่ยัดไว้ก็เลยเก็บมาไว้ <laughs> เก็บมาไว้นะครั้งหนึ่ง โอ้ตั้งหลายปีแล้วเราเคยเขียนไว้แล้วมันไม่หายอ่ะ แล้วเก็บไว้ก็คือเหมือนกับว่ามันเป็นต้นฉบับ สิ่งที่อยู่ในมือผมมันเป็นต้นฉบับ พอถ่ายแล้วก็ไปถ่ายสมัยก่อนไม่มีเครื่องอะไรมากนะก็ถ่ายแล้วไปก๊อปมันก็จะเป็นรูปออกมาแล้วก็ไป ก๊อปออกมาเยอะๆแบบนี้นะฮะ กลายเป็นว่าผมถือต้นฉบับไว้ <laughs> นะ ก็เลยเอาไว้ดูเล่นดีกว่านะ อาจารย์ว่ารูปสวยอ่อนช้อยและไม่น่าเชื่อเลยนะ <laughs> ขอบคุณมากครับ เลิศครับอาจารย์นะครับแอดโอ๊ตนะครับขอบคุณมากครับ นะฮะ ใจเย็นใจดีมีเหตุผลอย่างอาจารย์ขอบคุณมากครับคุณธนายาคุณธนยาใช่ไหม คุณอิสระใช่ไหมนะครับ มีรูปหลายคนนะผมอาจจะจำชื่อไม่ได้นะเดี๋ยวผมไปไล่ดูใหม่นะสวัสดีครับอาจารย์ฟังจากอเมริกาอ๋อคุณท่านธนยา ทันอายาหรือว่าท่านนายาใช่ไหมขอบคุณมากครับจากอเมริกานะครับผมนะครับ ข้อดีของการขึ้นตรงนี้ก็คือทุกท่านที่อยู่ทวีปอื่นๆเนี่ยท่านก็จะได้เห็นเนาะ นะครับ โอเคนะครับ1 ชั่วโมงแล้วคุณ NC ด้วยนะครับพี่โซดานี่ไงพี่โซดามาแล้วนะเราก็ชมพี่โซดาใหญ่เลยนะครับ <laughs> ผมจะถามแกบ่อยๆนะ พี่โซดาน้ำ ต้องเพลงมาแล้วล่ะเพลงมาเพราะสถานการณ์แบบนี้พี่โซดาน้ำชอบแต่งออกมาแบบว่าแบบเซอร์ไพรส์ไง นะครับไม่ว่าจะเป็นแกล้งไม่ว่าจะเป็นระบายอะไรนะ ออกมาอะไรแบบว่านี้นะฮะ และในที่สุดเราก็ได้เพลงที่ออกมาในช่วงนี้ทันควันพอดีนะครับผมถือว่าเพลงนี้อยากให้ทุกช่องเอาไปเปิดนะครับ ฟังแล้วมันได้ความหมายแล้วก็มันจะหล่อหลอมใจ FCTP อีกครั้งหนึ่งได้ครับ ลดทิฏฐิความคิดเห็นได้นะครับ ความทรงจำเดิมๆที่เราเห็นการลำบากลำบนด้วยกัน มันจะทำให้ ความคิดเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่มันตกค้างอยู่อาจจะหายไป การอภัยมีขึ้นนั่นคือสวยงามมากนะครับ เราจะกลับมาใหม่นะครับผมนะฮะกลับมาใหญ่กว่าเดิมนะครับ โอเคถึงสุดท้ายแล้วเนาะขอบคุณมากเลยนะครับแล้วไปฟังพี่ปุ้ยพีของเราแล้วก็พี่โซดาน้ำนะครับนะอีกครั้งหนึ่งอาจจะไปฟังเพลงเดี๋ยวพี่ปุ้ยผมบอกว่าผมจะเปิดเพลงใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปฟังที่พี่ปุ้ยอีกครั้งหนึ่งเนาะ ฟังตั้งใจฟังนะฮะ น้ำตาไหลได้นะน้ำตาไหลได้นะฮะขอบอกเลยนะ น้ำตาไหลได้นะ ถ้าตั้งใจฟังเนี่ยมีสิทธิ์นะเพราะว่า มันเป็นเหมือนกระแทกใจเราในสิ่งที่เรากังวลไง ประมาณว่าเราจะทำยังไงดีนะเราจะทำยังไงดีนะแล้วเพลงนี้มันก็ออกมานะครับ พี่สวนน้ำก็ออกมาทันท่วงทีเอาฟังนะฮะ อ๋อพี่มนตรีพี่แสง
ย้อนคำนึงถึงวันเคยร่วมกันฟันฝ่าเพื่อนอย่าเตสวนอย่าด่วนดี
พี่ไอศิสระ
หากบางครั้งพลาดไปจงอภัยน้องพี่เรา
แสดงว่าผมไปเข้าห้องน้ำเนี่ย
FC
อย่าถอยอย่าปล่อยมือ
อย่าถอยอย่าปล่อย
เรือที่ลาแรงลมอาจจะโครงเพลงบ้างต้องปล่อยวางอภัยอย่าไปถือ คนไว้แน่นหนักอย่าไปผลักคนซื่อส่งคงชื่อลุงช่างไปทงไปฝังไป ฝึกร้องให้ได้นะ แล้วจะไปร้องในงานนะครับ วอน FC ที่น้อยจงย้อนรอยอดีตเรามันมิตรดาดเดินตามชื่นชู วันที่มันพลายคือวันย้ายองค์ปู่ลองนึกดูลุงสู้จนสุดใจ อันนี้ฟังครั้งที่3นะครับ โดนร้องเรียนระรานจากพวกมารนานเนิ่นต้องเผชิญเกินคนจะทนไหว แต่ยังหานฟันฝ่ารอดแรงกามาได้จะมีใครทำได้สักกี่คน ร้องไปด้วยนะ สิ่งที่อันตั้งใจพูดออกไปใครเชื่อเลยต้องเหงื่อเพื่อเกินความคืนคม เลยสุดนอกลุกไล่แถมศึกในถล่มก็ให้จมพัดสุธาจะบ้าตาย แต่ลุงช่างยังอยู่จงคิดดูน้องพี่สิ่งดีๆที่ทำจะไม่ไหว
อาจมีพลั้ง
พลาดบ้างจงปล่อยวางครวญใครโกรธกับใครไม่บ้านะบ้าบุญ นี่มันจบไวตรงนี้แหละ มันกำลังกินใจมาจบเลย เดี๋ยวเวอร์ชันต่อไปนะพี่โซดาน้ำ เขาเรียกว่าอะไรนะ ร้องซ้ำทั้งหมดอีกรอบหนึ่งนะครับนะ ฝากเวอร์ชั่นต่อไป <laughs> จบแล้วครับผมนะเพลงดีๆนะฮะ ของพี่โซดาน้ำที่กลั่นออกมานะครับ ที่กลั่นออกมานะครับมีแต่เพลงดีๆนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นแกล้งเป็นอะไรนะครับใครที่ยังไม่กดติดตามนะครับกดไปติดตาม นะครับมียังเพลงเพราะๆฟังก่อนนอน ถ้านอนหลับแล้วอย่าฟังนะครับผมเตือนนะครับ ต้องฟังก่อนนอนหลับนะ อย่านอนหลับแล้วฟัง <laughs> นะครับ สาธุขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกตลอดจนสิ่งที่ท่านเคารพนับถือ แล้วก็ขอบารมีองค์ปู่ปาริจิตและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอันบริสุทธิ์ณสถานที่เหล่านั้น จงดลบันดาลอวยพรอวยชัยให้กับ FC ที่น่ารักทุกคน FCTP ทั่วโลก นะครับแล้วก็ลุงป้าแล้วก็ แอดมินของอาจารย์ทั้งหมดนะครับ จงมีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดสมปรารถนาประการทำอะไรก็ขอให้ประสบผลสำเร็จคิดอะไรก็ขอให้ สมปรารถนา อะไรประกอบด้วยธรรมขอให้สิ่งนั้นประสบอย่างประสบผลในทันใด ขอให้ร่ำร่ำรวยๆนะครับอย่าเจ็บอย่าจนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ